อะ มันก็จะกลายเป็น100 name หายไป ที่ name หายไปคือ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่ this ไว้ตรงนี้ จะเห็นไหมครับว่า constructor ที่เราเรียกใช้คือใส่ parameter int มันก็จะเข้ามาตรงนี้ ถ้าใส่ string ก็จะเข้ามาตรงนี้ ส่วน int เนี่ยเราไม่ได้กำหนด this ไว้ this dot name ไว้ มันเลยกลายเป็น null โอเคไหมครับ ต่อมานะครับพอมันกำหนด name ได้ปุ๊บ สมมติว่า ให้มัน คราวนี้สร้างมาอีก constructor หนึ่ง แต่ให้มันรับ name แล้วก็รับ int number ด้วย แล้วก็ อะอย่างนี้ เราก็จะสามารถส่งสองพารามิเตอร์ได้แล้ว คราวนี้ อ่า ตัวที่เรา extend มาเนี่ยมันมี method talk อยู่แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ method ที่มีเฉพาะในตัวของ abstract class ก็ได้ เราสร้างเพิ่มอีกก็ได้นะครับ void bark ให้มันเห่า system out print bark bark มันก็จะ ทำตัวของmethod อีก method หนึ่งโอเคไหมครับ อะคราวนี้เราก็พอจะเข้าใจตัวของ class แล้วก็การสร้าง object แล้วนะครับ โอเคคราวนี้ อืม อ่าคราวนี้เราจะลองมา ดูเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โอเคครับกลับมาต่อนะครับก็ที่ผมต้องการจะให้ดูก็คือคราวนี้ ที่ผมพูดได้พูดไปว่าตัวของ Public เนี่ยมันคือการเข้าถึง ระดับการเข้าถึงนะครับ Access Level Public ถ้าใช้กับ class สามารถ class เดียวกันเข้าถึงได้ package เดียวกันเข้าถึงได้ Subclass เข้าถึงได้แล้วก็ ที่ไหนก็เข้าถึงได้โอเคป่ะภายในโปรเจกต์ของเรา คราวนี้protect นะครับ จะเข้าถึงได้คลาสเดียวกันเข้าถึงได้แพ็กเกจเดียวกันเข้าถึงได้ subclass เข้าถึงได้แต่ทั้งโปรเจกต์เข้าถึงไม่ได้นะครับ หมายความว่ายังไง อย่างเช่นเราสร้าง class หนึ่งมา ถ้า class เดียวกัน จะเข้าถึง คลาสเดียวกันจะเข้าถึง method นั้นได้อะไรแบบนี้แพ็กเกจนั้นก็จะเข้าถึงคลาสนั้นได้แต่ว่าแล้วก็ subclass เข้าถึงได้แต่ว่า ในโปรเจกต์เดียวกันแต่ว่านอกแพ็กเกจเนี่ยเข้าถึงไม่ได้ ถ้าไม่ modify ก็จะมี access level ก็คือ class กับแพ็กเกจแล้วก็ตัว private เนี่ยเข้าถึงได้แค่ class เดียวกันนะครับโอเคไหมครับ กลับมาที่ในการเขียนโค้ดนะครับหลังจากที่เราได้ดูแล้วว่าเออมันมีการ access level ที่แตกต่างกันนะครับโอเคคราวนี้เรามาดูกันนะครับ สมมุติว่าเรามี class dog นะครับหมาตัวเนี้ยสุนัขตัวนี้ของเราเนี่ยเราไม่ต้องการให้ใครๆก็รู้ว่าสุนัขของเราชื่ออะไรนะครับ ไม่งั้นแบบนี้ใครๆก็จะมาดึงข้อมูลของเราได้หมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือ แก้ ข้อมูล จาก modify แบบไม่มีคำด้านหน้าเป็น private อืม private เนี่ยจะใช้ได้แค่ภายใน class นะครับ class นี้จะเข้าถึงได้เท่านั้น class ตัวนั้น เพราะฉะนั้น เราจะไม่สามารถเข้าถึงตัว name นี้ได้ง่ายอะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าตอนแรกเป็น string แบบเดิมแล้วก็ไปที่แอป อ่า แบบ system เอาปิด in ก็ อ่ะสมมติว่า object ของเราเป็น dog เรา print dog dot name ออกมาเห็นไหมครับว่ามันสามารถปริ้นออกมาได้ ไม่รู้แบบนี้แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ภายในคลาสของ dog แต่ว่าเราแค่สร้าง object ออกมาแล้วก็ดึงข้อมูลออกมา dot name อย่างนี้ อะจาก heart ก็ดึงออกมาได้นะครับ ออกมา คราวนี้ถ้าเราสมมติเราแก้ตรงนี้นะครับเป็น private ปุ๊บ อะเราคราวนี้ลองดู อ่า name แก้ name ดู เห็นไหมครับ dog name ไม่สามารถเข้าถึงได้ เพราะว่าเราแก้มันเป็น private แล้ว วิธีที่เราจะเข้าถึงตัวname ได้ เราต้องสร้าง setter กับ getter นะครับ setter getter คืออะไร setter กับ getter มันก็คือเหมือน method หนึ่ง ที่ใช้ในการเข้าถึง ข้อมูลนะครับ อืม สมมติว่าเราต้องการเข้าถึง name นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นpublic string ก็คือ return string ออกมานะครับ string get name ก็ return this dot name ไป นี่คือ getter ถ้า setter เราก็จะ public void set name return it dot name dot name รับ parameter มาคือ string name เฮ้ยไม่ได้ return นะครับ เพราะว่า return เป็น void ปึ๊บโอเค คราวนี้มาที่แอปปุ๊บ dot name ไม่สามารถทำได้ เพราะงั้นสิ่งที่เราทำก็คือ print ให้มัน print get name อืม method get name ก็จะดึง name ออกมา สมมติเราแก้นี้เป็นชื่อOreo เราจะได้ get name สมมุติว่าเรา set ก่อน dog set name อืม เป็นชื่อstack get name ออกมาก็ได้คำว่า stack โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ในการเข้าถึงที่เราจะควรทำก็คือต้องสร้าง method มาเพื่อจะดึงข้อมูลนะครับ คราวนี้มาดูตัวของ static property กันนะครับ static property คืออะไร สมมุติว่าเรามี class get name ตั้งเป็น static อืมจริงๆแบบนี้ก็ได้ โอเค อืม อ๋อผมลืม